โอเคครับผมวันนี้เราจะมาพบกับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์ที่เป็นรถที่หรูหรามากนะครับผม คันนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis ปี 2014 เป็นโฉมปรับโฉมใหม่แล้วนะครับผม เป็นปี 2014 เกียร์ออโต้ CVT ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคันกันก่อนเลยครับผม คันนี้นะครับผมได้ถือว่าเป็นรถทรงผู้บริหาร หรือเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างกว้างเหมาะสำหรับกับการไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็มีของใส่นะครับผมเยอะพอสมควรนะครับผมด้านหลังถือว่ากว้างมาก เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบคันเลยนะครับผมแล้วก็ดูภายในกันเนาะคันนี้ปี 2014 นะครับค่างวดบอกได้เลยว่าโดนใจท่านผู้ชมมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกับทางภายในกันเลย เอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในภายในของ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับผมเราจะไล่มาตั้งแต่ฝาประตูกันเลยเนาะตรงนี้ประตูก็จะเป็นประตูนะครับผมมีระบบไฟฟ้านะครับผมรอบคันนะครับผมตั้งแต่ปุ่มกดนะครับผมปุ่มกดรถกระจกเนาะแล้วก็มีปุ่มล็อกอัตโนมัติ ปุ่มล็อกกระจกก็มีนะครับผมแล้วก็ทีนี้ ตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นการปรับกระจกซ้ายขวานะครับผมทิศทาง ลงขึ้นซ้ายขวานะครับผมแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ตัดมาที่พวงมาลัยฟังก์ชันของตัวนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้มีเหมือนตัวท็อปมาก แต่ก็พอถือว่าเราสามารถปรับลูกเล่น หรือว่าปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปแตะตรง หน้าจอเครื่องเล่นได้เลยเนาะ ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่หรูหรามากทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับผมตัดมาที่กัน คอนโซลด้านหน้านะครับผมคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นสีครีมตัดสีดำนะครับผมถือว่าสวยและหรูหราจริง ๆนะครับ เครื่องเล่นตัวนี้นะครับผมเครื่องเล่นตัวนี้สามารถใส่ แผ่นซีดีได้นะครับผม อาจจะเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้เนาะแต่ก็จะมีระบบของการ เสียบสาย USB ได้แล้วก็สาย AUX ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแท่น เสียบรูสายชาร์จเนาะอ่ะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมือนะครับผมมันยังไม่ใช่เป็นแอร์ออโต้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปไหมมันก็เป็นตัวท็อปของ ปีนี้นะครับผมเนาะปี 2014 เป็นตัว G นะครับผมตัว G CVT เนาะ CVT ยังไงคำว่า CVT นะครับผมเราตัดมาดูตรงเกียร์เนาะ ตรงเกียร์ตรงนี้จะเป็นเกียร์ CVT 7 speed นะครับผมเราจะสามารถปรับ speed เล่นได้เนี่ยถึงระดับ7 speed เลยนะครับผม7 speed ก็คือ เราลองมามองดูตรงตัวคำว่าเกียร์ D นะครับผมเกียร์ D ก็คือเกียร์เดินหน้าเนาะ พอถ้าเราอยากจะเล่นเป็น speed นะครับผมให้เราตบขวานะครับผมตบมาทางฝั่งขวาแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ speed มันก็จะเล่นอัตโนมัติให้นะครับผมเนาะถือว่าได้คุ้มค่ามากๆเลยตรงนี้เป็นแอร์แบ็กคู่2ฝั่งเลยนะครับผม ภายในนะผมภายในก็จะเป็นเบาะหนังเนาะเบาะหนังสวยๆเลยเบาะหนังสีครีมนะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้ว2ใบนะครับผมแล้วก็มีเก๊ะวางของเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าเครื่องครับว่าเครื่องตอนนี้เดิมแค่ไหนนะครับผมโอเคไปดูกันเลยโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเครื่องของตัวToyota Corolla Altis กันแล้วนะครับผมบอกไว้เลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มาอยู่กันที่รถยนต์มือ2 Mac Good Car เนาะรถสภาพเดิมทุกคันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้เดิมและเครื่องดีแค่ไหนนะครับผมสังเกตง่ายๆเหมือนคลิปที่แล้วครับผมจุดสังเกตว่ารถทำไมถึงเดิมเดิมแค่ไหนเราจะต้องมาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมตรงฝากระโปรงเนาะที่มันจะมีรอยหยักตรงนี้นะครับผม รอยหยักตรงนี้บ่งบอกถึงการที่มัน บ่งบอกถึงความเดิมของโรงงานเนาะพี่เนาะถ้าตรงนี้มันหายไปนะครับผมตรงนี้มันหายไปแสดงว่ารถคันนี้นะครับผมทำฝากระโปรงหน้ามาหรือชนด้านหน้ามาแน่นอนนะครับผมเนาะรับประกันได้เลยว่าคันนี้เดิมมากๆยังมีตัวที่มันนูนออกมาอย่างเงี้ยเนาะสามารถเจาะได้นะครับถ้ามันอ่อนอย่างนี้เราการันตีได้เลยว่าตอนนี้รถคันนี้เดิมแน่นอน สิ่งต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูเรื่องของน็อตเนาะน็อตข้างเครื่องครับผมน็อตข้างเครื่องว่ามันมีรอยแกะรอยแงะ อะไรไหมถ้ามันไม่มีเรามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้โดนข้างมาแน่นอนนะครับผมเนาะไม่ได้โดนแงะโดนแกะมาแน่นอนอาร์คสีโรงงานทุกอย่างตอนนี้ยังมีครบนะครับผมแล้วก็เรื่องของคานหน้าเนาะคานหน้าตัวนี้ยังเป็นเดิมมาโรงงานเหมือนเดิมนะครับผมสังเกตง่ายๆคือจะมีสลักอยู่เนาะสลักของโรงงานอยู่นะครับผมแล้วก็ สังเกตที่คานถ้าเป็นคานที่เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่คานแบบนี้แน่นอนนะครับผม โอเคทีนี้เนี่ยมีบริการนะครับผมตอนนี้เรามีบริการโปรโมชั่นแรงมากๆเลยนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทั้งคันเลยนะครับผมเนาะ ให้ไปเลยนะครับผมรับประกันหลังการขาย 10,000 กิโลไปเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง Duo VVTi นะครับผมเครื่อง 1.6 นะครับผมเครื่อง 1.6 หรือว่า 1,600 cc นะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราไปชมราคากันดีกว่าว่าคันนี้ราคาและค่างวดจะถูกใจลูกค้าไหมไปกันเลยครับโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็บอกไว้เลยว่าย้ำอีกทีเนาะว่าตัวนี้เป็น Toyota Corolla Altis ปี 2014 เครื่อง 1.6 นะครับผมเป็นเบาะหนังด้วยแล้วก็เป็นตัว เกียร์ CVT 7 สปีดด้วยนะครับผมสามารถเล่นสปีดตรงเกียร์ได้เลยเนาะคันนี้นะครับผมเปิดไปที่ในราคา 48,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ลดราคาไปให้เลย 20,000 บาทจาก 428,000 บาทนะครับผมเรา ลดไปให้ท่านเลยนะครับผมแค่ 48,000 เท่านั้นนะครับ ค่างวดคันนี้ฟรีดาวน์ส่งอยู่หลัก 7,000 นะครับผม 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ถือว่าได้คุ้มมากนะครับ ได้รถทรงผู้บริหารด้วยคนธรรมดาก็ขับได้นะครับผมเนาะยังไงก็ขอฝากรถยนต์มือ2แม็กกูดคาร์ไว้ในอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะครับผมยังไงถ้าใครมีปัญหาตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับผมเนาะทักมาที่เพจของรถยนต์มือ2แม็กกูดคาร์ได้เลยครับผมหรือว่าแอดไลน์เนาะ @mgc2016 ได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ